สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sport Bar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในและก็นอกสนามเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ และในวันนี้ Sport Bar Story พาคุณผู้ชมไปดูกันที่ประเด็นดราม่าที่ดูว่าจะคาราคาซังไม่จบง่ายๆนะคะ ระหว่างเจดอน ซานโช มิดฟิลด์ปีศาจแดงกับเอริก เทนฮาก กุนซือของทีม ที่ยังมีประเด็นต่างๆออกมาให้พูดถึงเป็นระยะแล้วค่ะ วันนี้เราเลยรวบรวมนะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันให้ได้ชมกัน หลังก่อนหน้านี้เนี่ยเคยนำเสนอชนวนเหตุมาแล้วไปดูว่าในช่วงที่ผ่านมามีประเด็นอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง ติดตามชมไปพร้อมๆกันค่ะ เป็นที่ทราบกันนะคะว่าที่มาของดราม่าในครั้งนี้เนี่ยชนวนมาจากการที่เจดอน ซานโชไม่มีชื่อในเกมที่ออกไปแพ้อาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อสามนัดก่อนเบรกทีมชาติ โดยเอริก เทนฮาก กุนซือของทีมเปิดเผยกับสื่อนะคะ ว่านักเตะเนี่ยซ้อมได้ไม่ดีพอแต่ว่าซานโชเองก็ออกมาตอบโต้เลยค่ะ ด้วยการโพสต์ลงบนโลกออนไลน์นะคะ บอกว่าเขาเนี่ยซ้อมได้ดีแล้ว ที่นายใหญ่พูดไม่เป็นความจริงและเขาก็กลายเป็นแพ้รับบาป จนเป็นปัญหาหมางใจระหว่างทั้งคู่แล้วค่ะ หลังจากนั้นนักเตะก็ได้ลบโพสต์ที่เป็นปัญหาทิ้งไปนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้มีการเคลียร์ใจหรือว่าซานโชเองก็ไม่ได้ออกมาขอโทษแต่อย่างใด มาจนถึงณตอนนี้ค่ะซานโชก็ยังไม่ได้ขอโทษเทนฮากนะคะ และนี่ก็อาจจะทำให้ซานโชเองหมดอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งหลังจากที่เริ่มมีประเด็นปัญหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาประกาศผ่านเว็บไซต์สโมสรเลยค่ะ บอกว่าจะแยกปีกทีมชาติอังกฤษจากทีมชุดใหญ่จนกว่าจะสะสางปัญหาได้ และเมื่อไม่นานมานี้นะคะ เจ้าตัวเองก็ปิด ไอ จี ส่วนตัว ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า สิบ ล้าน followers ไปแล้วแหละค่ะ โดยเหลือแค่แพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter ที่มีผู้ติดตาม สองจุดสอง ล้าน followers แต่นักเตะก็ไม่ได้โพสต์อะไรเลยนะคะ นับตั้งแต่ข้อความที่ตอบโต้เทนฮาก ซึ่งก็ได้ถูกลบออกไปแล้วแหละค่ะ มาจนถึงตอนนี้ก็เกือบเดือนนะคะ ที่สิ่งต่างๆยังคาราคาซังอยู่ แล้วก็ดูว่าจะไม่จบลงง่ายๆ ซานโชก็ถูกเอริก เทนฮากให้ไปฝึกซ้อมกับนักเตะอะคาเดมี่ของแมนยู แล้วก็ได้มีการยกระดับความกดดันขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยการที่สโมสรห้ามไม่ให้ซานโชใช้สิ่งอำนวยความสะดวกของทีมชุดใหญ่ทั้งหมดในฐานฝึกซ้อมของสโมสรเลยค่ะ รวมถึงโรงอาหารด้วยนะคะ โดยซานโชเองเนี่ยถูกสั่งให้ทานอาหารร่วมกับนักเตะอะคาเดมี่แทน ทำให้ซานโชเองไม่พอใจอย่างมาก แต่ก็ยังไม่มีการยอมขอโทษแต่อย่างใดเลยค่ะ แม้เพื่อนร่วมทีมจะช่วยกันกล่อมก็ตาม ด้านเทนฮากกุนซือของทีมปีศาจแดงก็ปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์ถึงซานโชค่ะ หลังนักข่าวถามว่าสถานการณ์กับดาวเตะนั้นดีขึ้นแล้วหรือยังนะคะ เทนฮากตอบว่าตนจะไม่พูดถึงนักเตะที่ไม่พร้อม ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการปิดบัญชี Instagram ส่วนตัว เทนฮากเองก็ตอบว่าตนไม่รู้มันขึ้นอยู่กับเขา และขอย้ำเลยนะคะว่าเขาเนี่ยจะไม่พูดถึงนักเตะที่ไม่พร้อมแล้วค่ะ ปัญหาระหว่างซานโชกับเทนฮากดูเหมือนจะบานปลายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนส่งผลให้สมาคมนักฟุตบอลอาชีพหรือว่า พี เอฟ เอ อดรนทนดูต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ขอลงมาแก้ปัญหาดังกล่าวพร้อมเป็นตัวกลางในการเจรจาแก้ไขปัญหาความบาดหมางระหว่างทั้งคู่นะคะ โดยมีการติดต่อให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสะสางปัญหาให้ได้โดยเร็ว เพราะมองว่าตัวนักเตะเนี่ยกำลังถูกต้นสังกัดกระทำอย่างเลยเถิดมากจนเกินไป แต่ในกรณีนี้ค่ะแมนยูเองแสดงความมั่นใจนะคะว่าจะไม่ถูกองค์กรลูกหนังโลกเอาผิด เนื่องจากว่าเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยลงโทษนักเตะในขอบเขตที่เหมาะสมแล้ว ขณะที่ริชาร์ดอาร์โน ซี อี โอ ผีแดงแล้วก็จอห์นเมอร์เทอร์นะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการกีฬาต่างก็สนับสนุนแนวทางของเทนฮากอย่างเต็มที่แล้วค่ะ และที่สำคัญเลยแม้จะสั่งห้ามใช้อุปกรณ์ของทีม แล้วก็ห้ามเขาเนี่ยซ้อมกับทีมชุดใหญ่ แต่ว่าซานโชเองเขาก็ยังได้รับการดูแลจากสตาฟของสโมสร นี่จึงทำให้ทางด้านของแมนยูมั่นใจนะคะ ว่าจะไม่ขัดต่อมาตรการที่ฟีฟ่าอนุญาตให้สโมสรลงโทษนักเตะได้ นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องการเป็นลูกรักแล้วก็การแบ่งชนชั้นเกิดขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ สืบเนื่องจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ แอนโทนีปีกตัวเก่งชาวบราซิเลียนของทีม ก็ก็ถูกกาเบรียล คาวาลิน ดีเจและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของบราซิล แจ้งความในคดีทำร้ายร่างกายโดยทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองออกมาประณามการกระทำที่รุนแรงกรณีดังกล่าว แต่กลับยืนยันค่ะว่าแอนโทนีเนี่ยจะยังเป็นตัวเลือกในการลงสนามต่อไปนะคะ แม้การสืบสวนคดีทำร้ายร่างกายจะยังดำเนินอยู่ก็ตาม จึงทำให้หลายคนมองว่าเอ๊นี่มันไม่ยุติธรรมสำหรับซานโชหรือเปล่านะคะ ซึ่งทางเทนฮากเองเผยถึงประเด็นนี้นะคะว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกัน ไม่มีอะไรเกี่ยวกันเลย ปัญหาหนึ่งเป็นเรื่องภายในอีกปัญหาหนึ่งเป็นเรื่องภายนอก มาถึงตรงนี้ก็เกิดคำถามแล้วค่ะ ว่าเรื่องเนี่ยจะไปจบลงตรงไหนนะคะ ซานโชเองจะดื้อดึงดื้อรั้นต่อไปแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหน เพราะว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าแมนยูเองเริ่มมองหาแนวรุกมาแทนที่แล้วเช่นกันแล้วค่ะ โดยทางด้านของเคลซิโอเมกาโตซึ่งเป็นสื่อจากอิตาลี รายงานว่าแมนยูเตรียมเดินหน้าคว้าตัวเฟเดริโกเคซ่าปีกตัวเก่งของยูเวนตุสเข้ามาแทนที่ในเดือนมกราคมนี้ แล้วก็พร้อมที่จะปล่อยซานโชพ้นทีมเลยนะคะ ขณะที่อิลโรมานิสตาสื่ออิตาลีอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยตีข่าวว่าโชเซ่มูรินโญ่กุนซือของโรม่าในศึกกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีก็อยากได้ซานโชมาเสริมแนวรุกแล้วก็กำลังพยายามกดดันสโมสรให้เซ็นสัญญากับซานโชให้ได้ในช่วงต้นปีหน้าโดยเบื้องต้นก็อาจจะเป็นการยืมตัวมาใช้งานไปก่อนนะคะ ทางด้านดิมิทาเบอร์บาตอฟซึ่งเป็นอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าเจดอนซานโชเนี่ยใกล้หมดเวลากับต้นสังกัดเต็มทีแล้วค่ะแล้วก็ประเมินคุณค่าของตัวเองสูงเกินไปซานโชเนี่ยแตกต่างจากโรนัลโดหรือว่าเวนรูนี่เขาไม่ได้คว้าถ้วยรางวัลมาอย่างมากมายซึ่งทีมสามารถตัดสินใจกำจัดได้อย่างง่ายดายนะคะเพราะว่าซานโชเองยังไม่เคยให้อะไรกับทีมเลย ทางฝั่งรอยคีนอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาออกมาสะกิดซานโชแรงๆเลยนะคะบอกว่าให้ขอโทษเทนฮากซะนะคะหากหวังว่าจะค้าแข้งกับปีศาจแดงต่อไปโดยเชื่อว่ากุนซือดัชเนี่ยพร้อมจะสงบศึกเพียงแค่ซานโชเอ่ยคำขอโทษทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะถูกลืมไปทันทีแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปได้อย่างรวดเร็วแล้วค่ะ ทั้งนี้เจดอน ซานโชย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เซ็นสัญญาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญา ห้า ปีนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์พร้อมกับเงื่อนไขในการขยายสัญญาออกไปอีก สิบสอง เดือน โดยหลังย้ายมาก็มีโอกาสลงสนามไปเพียงแค่ สาม นัดเท่านั้นแหละค่ะ แล้วก็ดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยอนาคตซานโชกับแมนยูนั้นต้องบอกเลยว่ามืดมนซะเหลือเกินนะคะ การโดนขับออกจากทีมเนี่ยก็มีความเป็นไปได้การปล่อยยืมตัวก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันค่ะแต่หากว่าจะให้จบสวยที่สุดณเวลานี้ก็คือการเอ่ยคำขอโทษต่อเทนฮากซึ่งเขาคือผู้ที่ถือและกุมอนาคตของทางด้านของซานโชอยู่นั่นเองนะคะปรับตัวเป็นคนใหม่ค่ะโดยการยึดถือระเบียบวินัยเป็นหลักหรือแม้แต่การที่ซานโชเนี่ยจะเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากรุ่นพี่ผู้มีประสบการณ์หลายๆคนที่ออกมาแนะนำเขาก็อาจจะยังมีอนาคตกับปีศาจแดงต่อไปก็เป็นได้ละค่ะ